เวทปะโทนั้นกะเสยอยู่บ่มีจามาที่เวนธนาทุกลังสิติอกมวย ว่าพี่ โอ้ยสั่งมาทำเว้นคอย หาขบวนได้เดืองแท่น้อยนับแต่นี้จากเมืองวังเพิ่งพาเผาผู้ผัวแก้วว่าผู้เดียว หาว่านางโลภเดียวมัวมืดกามควรทากเป็นคำจริงจริงคอยฟันข้อเมียนนางหากมาเพียนเดียงพระองค์ทำทั้งโลกถ้าทำบ่ถือต้องอันเสินถอนจงป